สวัสดีวันนี้ <coughs> เอาใหม่สวัสดีวันนี้ก็จะมา เล่นภารกิจที่ติดค้างกันมานานนั่นคือเล่นเป็นคิงเพราะว่าหาข้ออ้างบ่อยมากว่า เอาใหม่หาข้ออ้างบ่อยมากว่า เวลานานใช่ไหมรอบนี้พอเวลาไม่นานก็เลยมามาลองอัดดูแล้วก็พิมพ์บอกเพื่อนไปก่อนว่ากูเล่นกาก อ่า เขียนว่ามาฝึกแล้วกันบอกเล่นกากเดี๋ยวมันด่า มาฝึกนะนะ โอเคเราก็พิมพ์บอกเขาไปแล้ว แล้วก็ดูว่าเขาจะตอบยังไง โอเคบ๊ายบายเขาบอกมาว่าโอเคนะแล้วก็ ราชาเขาบอกว่าโง่แต่เอ้ยไม่ใช่ราชาฮันกูเนี่ยบอกว่าโง่แต่ว่ากูไม่แคร์ก็โอเคตอนนี้ก็เกมเริ่มแล้ว โอเคเอาเป็นว่าเกมเริ่ม ไม่มีกล่อง เขาจะเห็นเราแล้ว มันมาแล้ว โอ้ยเฮียกูพลาดกดย่อขอโทษเพื่อน ชิบหายแล้ว มันเอากูแน่เพื่อนบล็อกหน่อย มึงบล็อกดีๆนะมึงบล็อกเฮียกูด่านะบล็อกดีๆนะบล็อกดีๆเด้อบล็อกดีๆเด้อ บล็อกดีๆเด้อบล็อกดีๆเด้อ บล็อกดีๆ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 นอน ไม่เอาไม่เอา บล็อกดีๆบล็อกดีๆบล็อกดีๆอีสัตว์มึงบล็อกดีๆอุ้ย หัวนมเกือบปริ เพื่อนล้มแล้วเพื่อนล้มแล้วทำไงทำไง นี่กูจะเล่นวนตรงนี้อยู่ตลอดเวลาไม่ได้ เพราะว่าไอจะขี้อยู่ให้แหลก เอ้ยบล็อกกูก่อนบล็อกกูบล็อกกูบล็อกกูนี้ กูเนี่ย เออ บล็อกไปไม่ตายให้มันรู้กัน อ๋อหัวนมบอด อ๋อเนี่ยเหตุผลที่กูไม่อยากเล่นคิงกูเล่นแล้วกูตายไง ถ้าเกมนี้ชนะได้ก็จะชนะแบบบุดวิดบุดวิด โอ้โหเพื่อน เฮ้ยหมอมึง คุย เฮียกันทั้งตี้อ่ะ ก็เวลากูเล่นคิงแล้วกูร้อนอย่างเงี้ยกูถึงไม่เล่น โอ้ อ่ะหมอมาช่วยละกูไปแล้ว ไอ้สัตว์กูต้องแงนแล้ว เฮ้ย นาฬิกาพกใช้ง่ายวะใช้ไม่เป็น ใช้ใช้ไปก่อนแล้วกัน ได้เปรียบได้เปรียบอยู่ยังได้เปรียบอยู่ยังอยู่ในจัดว่าความได้เปรียบยังอยู่โอ้โอ้โอ้ยเหี้ย ควยเกือบหลุดโอเคโอเคยังอยู่ยังอยู่ยังมีชีวิตกูยังมีชีวิตกูยังมีชีวิตกูต้องรอดกูต้องรอดใจใจกูมันได้กูต้องรอดกูต้องรอด ไม่มีอะไรใครทำอะไรกูได้กูต้องรอดกูต้องรอด thank you โอ้โอ ไม่น่าเล่นเลยไอ้สัสเขายังอยู่นี่ว่ากูนึกว่าเขาจะตายแล้วเหี้ย โอ้ย เป็นการตัดสินใจที่โคตรผิดพลาดเลย อีหมอมึงเฮลมึงเฮลเก่งจังวะกูจะตายแล้ว เอาเหี้ยซื้อของอีกซื้อผิดซื้อผิดโทษโทษ เอางั้นงั้น เออสวยสวย โอ้ยเหี้ยลืมปิด หังที่แรกด้วยแหกกดฟ้าจึงมีนะเอ้ยไอ้เหี้ยกูลืมไปว่าเขาเป็นโอ้โห จึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งแต่ ความปวดร้าวพอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อีกตาดีกว่า อีกตาหนึ่งมาแล้ว มา ปกติอะถ้าจะอีกตาหนึ่งอะมันจะแบบเว้นช่วงใช่ไหมรอบนี้ก็คือกดแบบถี่ๆไปเลยเพราะว่าสนุกอ่ะโอเคให้ดูเซตหน้าแล้วก็มันคงไม่เปลี่ยนกันแล้วโอเคบ๊ายบาย โอเคก็ ก็อย่างที่เห็น ก็เปิดกล่องดีกว่า เป็นคิงแล้วมันกดดันตัวเองแบบ กดดันแบบฮือจะมีเหี้ยอะไรมาพุ่งหลาวหากูอีกไหมนะ คือเป็นคิงอ่ะมันกดดัน ผู้ติดตามกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไม้แค่ตูดหมาโอ้เยสเคเฟี้ยวว่ะ โดนแล้วหนึ่งที ทำไมฟอนต์ตัวอักษรน้ำปรุงน้ำหอมมันอันเล็กๆวะไม่เข้าใจ งง ปั่นไฟดีกว่าเอ้ยเปิดกล่องเปิดกล่อง เปิดกล่องเปิดกล่องเปิดเกงเปิดเกงแบบ พลาดไปกดปิดคลิปไม่เป็นไรมาใหม่มาใหม่คือเมื่อกี้กำลังจะพูดว่าไปรอดูตอนทันมา นั่นแหละซึ่งแม่งก็ไม่มา กูปั่นไฟเล่นแล้วไอ้เหี้ยอ่ะไปรอดูตอนมันมากันแล้ว เกตมันยังอยู่บ้านเล็กอยู่เลย หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที มันยังหากูไม่เจอ มา มา มึงคิดว่ามึงทำกูได้มึงมา เยส โอเคสวย มาว่ะ เกตมาว่ะ เกตเอาว่ะ ยังไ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 งเฮียโดนไหม อาจจะโดน เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าตัวเองเล่นโค้ง วู้โดนแน่ๆไอสัตว์จังหวะอย่างเงี้ย เอาไม่โดน เอาไม่โดน ไม่โดนได้ไง โอ้ยโอ้ยมันกดใช้นกไม่ได้ เหตุการณ์ก็คือ ประมาทเกินไปจนไม่มีคนช่วยกู ซึ่งโดนแน่ๆเอาไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ไงวะ งง เออ hitbox hitbox แล้วกัน หรืออาจจะไม่ hitbox อาจจะเป็นที่กูกากก็ได้ ขอโทษไอ้น้อง กูโดนแน่ โอ้โห ไอ้เหี้ยเต็มเต็ม คือ เพื่อนมันเพิ่งมา ไปโทษเขาอีก เออ กูกาก พอใจยัง โอ้ อย่าเร่งเฟสนะ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กนี่จริงเหรอ พูดเล่นละไอ้สัส ใจกูเป็นคนอย่างนี้ ใจเกเร ไม่ใช่ อ้าวเฮียหน้าต่างไม่ได้อยู่ตรงนี้ ทาดาทา ทาดา ส้นตีนแล้วล่ะ มันส้นตีนตั้งแต่เพื่อนกูเล่นหญิงตาบอดแล้วไอ้เหี้ย ถ้าฮันกูไม่เก่งก็จบปะ โอ้โห เพื่อนมึงก็เล่นตามรอยน้ำเลยเนาะ อ่า ทีนี้ล่ะมึง เหนื่อยคู่ มึงหญิงตาบอดอ่ะไอสัตว์ เล่นทำเหี้ยอะไรวะ แม่งไม่ใช่ตายเล่นๆนะไอสัตว์ อ่ะเนี่ย แล้วมึงก็ล้ม เนี่ยเออ แม่งเล่นกันระยำ แต่ดวงดีชนะ